นี้ผมจะลองใช้ชีวิตแบบไม่มีเมดูนะครับ อยากจะรู้ว่าจะเป็นยังไง
มึงขาดกูไม่ได้หรอก
โอ้โหเมมีแต่เมนั่นแหละ เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลย ว่าจะเป็นยังไง
มีตังค์ยังตอนนี้100มีตังค์ใช้ยัง
<laughs> กูใช้บัตรเว้ย
กูใช้บัตรเว้ย
ว้าวเมียไม่อยู่ เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะโอ้วู้วู้วู้
โลกที่ไม่มีเธอ
เที่ยวไหนนะ
เป็นโลกที่ฉันไม่เหลือใคร มีเพียงร่างกายที่หายใจ และทั้งหัวใจสลาย ชีวิตที่ไม่มีเธอ ทุกอย่างที่เหลือจากนี้ไม่มีความหมาย จะทำฉันไร เมื่อรักได้ตาย
เอาจริงๆแล้วชีวิตผมขาดเมย์ไม่ได้ครับ ขาดเมย์ไปก็เหมือนโลกใบนี้มีแค่ผมอยู่คนเดียว ผมยอมโดนเมย์บ่นเมย์ด่าทุกวัน และทำให้ผมมีความสุขอย่างนี้ตลอดไปยังดีกว่าเลยครับ จุ๊บจุ๊บ